สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูซิว่ามีพลังงานของใครอยากจะสื่อสาร หรืออยากจะพูดอะไรกับคุณในวันนี้ มีพลังงานของใครอยากจะสื่อสารถึงคุณ หรือพลังงานไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณเกี่ยวกับอะไร มาเรามาเช็คพลังงานคุณกัน มาเช็คพลังงานกันนะคะว่า ใครอยากจะสื่อสารถึงคุณเกี่ยวกับอะไร หรือไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณ เรื่องอะไรนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองตอนนี้นะ เหมือนตัวคุณเองเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง เหมือน คุณน่ะ ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ เมื่อก่อนคุณอาจจะยอมได้นะ สถานการณ์อะไรก็ตาม การทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก แต่ทุกวันเนี้ย คุณจะไม่ยอมเสียเปรียบหรือจะ ไม่ยอมให้ตัวเอง ไปเสียเปรียบใครอ่ะ ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบอะนะคะ เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีพลังในตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในตัวเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะใจดี ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วนะคะ พลังงานที่มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คุณมีคุณค่าในตัวเองอ่ะ ต่อไปนี้มันเห็นเลยว่าคุณจะไม่ยอม ให้ใครมาเอาเปรียบคุณได้จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เรื่องการงาน หรือ ความรัก ถ้า เห็นถึงความขัดแย้ง เห็นถึงความ เอ่อ รู้สึกวุ่นวาย มีคนหลายคนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องการงาน หรือความรัก คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องเคลียร์ คุณจะต้องมีการตกลงพูดคุยละ ถ้ามีการขัดแย้งกับใครนะคะ คุณก็รู้สึกว่า คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีน้ำใจกับคนอื่น แต่สิ่งที่คุณได้รับตอบกลับมา มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณเสียใจอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังมากพอที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง พลังงานคุณเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง บาลานซ์ความรู้สึก พ- พ- พลัง เขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่ อ่า ถ่ายเทพลังงานตัวเองอะ ต่อไปนี้คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ คุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีความสง่างามในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขุมใจดีเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้น แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดขาดดุดันในตัวเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะใจดีมากเกินไปนะคะ แต่วันนี้พลังงานของคุณมันได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณรู้สึกว่าความใจดีของคุณมันไม่ได้เป็นผลกับคนบางคนกลุ่มบางกลุ่ม เพราะทำให้คุณต้องเสียใจ คนพวกนั้นไม่ได้มีความจริงใจอะไรให้กับคุณ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเคลียร์ต้องจัดการ พลังงานพวกนี้ออกไปจากชีวิตคุณ เพราะเห็นถึง ความใจดีบางครั้งมันใช้กับคนบางกลุ่มไม่ได้ พวกนั้นจะเอาเปรียบบนความใจดีของคุณ คุณมีพลังงานความเป็นผู้ให้ช่วยเหลือคนอื่น แต่คนบางกลุ่มจะ อ่า ใช้โอกาสจังหวะความใจดีของคุณเอาเปรียบคุณ เพราะฉะนั้นคุณบอกได้เลยว่าพลังงานไพ่วันนี้บอกได้เลยว่าตัวคุณเองจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบแล้ว ชัดเจนเลยว่าคุณได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า ทุกอย่างคุณได้เฝ้าสังเกต ดูเหตุการณ์คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ มันทำให้เห็นแล้วว่าคนรอบข้างคุณบางประเภทอ่ะไม่มีความจริงใจนะคะ คิดไม่ซื่อกับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะไม่ใจดี คุณจะนิ่งเฉย คุณจะไม่ทำอะไรกับพวกนี้แล้ว คุณจะไม่ได้มีความหวังดี ความช่วยเหลือ ไม่ได้หยิบยื่นโอกาสดีๆให้แล้ว คุณจะนิ่งเฉย คุณรู้สึกว่าแต่คุณจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้อย่าง อ่า ไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้พูด แต่คุณรู้แล้วว่าใครมาดีหรือมาร้าย สิ่งที่คุณทำให้พวกนี้เห็นคือ เหมือนคุณไม่ได้คิดจะทำอะไร เหมือนคุณไม่ได้มองเห็นคุณค่า เห็นถึงความเข้มแข็งเด็ดขาดความนิ่งของคุณ เหมือนพวกนั้นเป็น เป็นอากาศอะ เหมือนฝุ่นในอากาศ เหมือนคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้มอง ไม่ได้เห็นถึงความสำคัญอีกแล้ว คุณให้ความสำคัญกับตัวคุณเอง นิ่งเฉยในมุมของคุณ เด็ดขาด คุณจะไม่ได้แสดงอะไรที่ให้เห็น ว่า พอใจหรือไม่พอใจ แต่สิ่งที่พวกนั้นมองมาคือ พวกนั้นคืออากาศ ไม่ได้มีตัวตนกับคุณอีกแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระกับตัวคุณเองนะคะ ปลดปล่อยชีวิตตัวคุณเอง ไม่ได้มายึดติดอะไรก็ตาม คนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณ คนที่คิดร้ายลับหลัง แอบคิดอะไรลับหลังคุณ คนที่มาเอาเปรียบคุณ ต่อไปนี้พวกนี้จะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ ต่อให้ไม่หลุดพ้นก็ตาม พวกนี้จะไม่ได้อยู่ในความรู้สึกคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ เห็นถึงความอิสระและปลดปล่อยในตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณนิ่ง มีความนิ่งมากพอ แล้วมีความเข้มแข็งเด็ดขาดมากพอในการที่จะจัดการพวกนี้อย่างมีสติ นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เห็นถึงความ ดุดัน ความเข้มแข็ง ความสุขุมในตัวคุณเอง ความใจดีของตัวคุณเอง คุณมีพร้อมทุกอย่างในตัวคุณเอง แล้ววันนี้มันถึงเวลาแล้วที่คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คนที่เอาเปรียบคุณจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้ค่ะ